สวัสดีครับ ผมนายอัศวินยุทธศาสตร์ปวช 1/3 วันนี้จะมานำเสนอวิดีโอ วันครูซึ้งๆ ติดตามรับชมและฟังได้แล้วครับ
คุณครูสมยศ ข้าราชการเกษียณ ผมยังจำชั่วโมงแรกที่ครูสอนได้ ครูบอกว่า จริงๆไม่เคยอยากจะมาเป็นครู แต่เมื่อเป็นแล้วก็ไม่คิดจะเลิก ครูมักสอนเราเสมอว่าการทำงานทุกอย่าง ต้องรู้จักเรียนรู้ตั้งแต่ก้าวแรก ชีวิตของเราทุกคน ก็เปรียบเสมือนไม้ท่อนหนึ่ง อยู่ที่ว่าจะสร้างให้เป็นอะไร ตกต่ำหรือสูงขึ้น ตอนนั้นพวกเราไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ครูพูด ครูยังเคยพูดติดตลกว่าการเป็นครูอาชีวะ ต้องใช้ชีวิตอยู่ถึง3ที่ โรงเรียน โรงพัก แล้วก็โรงพยาบาล ทุกครั้งที่ได้ยินคำสอนของครู ทำให้เรารู้ว่า ครู ยังเฝ้าดูเราบินให้สูงขึ้น อย่างมีความสุข
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบ ชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่ม
พระคุณของครู ไม่มีวันเกษียณ
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
คำถามที่อยู่ในใจฉันมาเสมอ
มีคุณครูฝึกสอนค่ะชื่อครูชนนิการนะคะ จะมาสอนแทนครู ชนนิการนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
ใช่คนที่สอนให้เด็กสอบได้คะแนนสูงๆแค่นั้นเหรอ
มั่วแล้วมั่วแล้ว
ส่งการบ้านพรุ่งนี้3 โมงเช้านะคะ
ในวันที่ฉันกำลังจะยอมแพ้กับความฝันที่จะเป็นครู
พี่มีสิทธิ์อะไรอ่ะ
ฉันก็พบคำตอบของคำถามนี้ ครูไม่ใช่แค่คนที่สอนหนังสือ แต่ยังต้องอดทน เสียสละ เพื่อขัดเกลาให้ศิษย์เป็นคนที่รู้ผิดชอบชั่วดีในชีวิตต่อไป
เธอควรพ้นสภาพจากการเป็นนักเรียนของที่นี่
นั่น คือครูที่ดี
เรียนสองคนนี้เขาไม่เกี่ยว
ครูครับ
มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู